สวัสดีครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะครับ วันนี้พี่นัทนะครับมารับรถนะครับถึงช่วงเย็นเลยนะครับ
ครับ
พี่นัทมาออกรถกับผมนะครับไททันนะครับแคปสีดำ
ครับผม
พี่นัทอายุงานเท่าไหร่
ที่ใหม่ประมาณ3 เดือนครับ
3 เดือนนะครับ อายุงาน3 เดือนมาออกรถกับเรานะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย ยุ่งยากไหมครับพี่
ไม่ครับ
อือฮึ
บริการดีมากครับบริการประทับใจครับที่นี่วิสารนะครับ
อืม ไปถึงบ้านเลย
ใช่ครับบริการถึงหน้าบ้านเลยครับ
ไปส่งด้วยนะ ไปส่งแล้วก็ไปรับด้วยผมไปรับ
ใช่ครับ รับส่งทุกอย่างครับ
อ่าฮะผมไปรับมาเซ็นไฟแนนซ์เลยไปรับมาดูรถ
ดีครับ
แล้วก็ไปรับวันนี้จะไปส่งอีกนะครับผมบริการเป็นยังไงบ้าง
ดี ผมเห็นที่อื่นผมว่าแบบ เฉยๆในสายตาผมอะ
อืม
แต่ผมว่าผมมารู้จักกับพี่เบียร์วิสานี่ผมถือว่า ดีร้อยครับ 100% นะครับ
ไม่ได้ชมผมเกินไปนะ
ไม่ได้ชมเกินพี่ผมคนพูดตรงด้วยพี่ตรงปากหมาด้วย
<laughs> โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนผม
ครับผม
ในตัวแทนวิสารออโต้คาร์ก็ขอให้พี่นัทเนี่ยเอาไปใช้เฮงๆรวยๆใช้ดีแล้วบอกต่อนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
อ่าฮะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับพี่นะครับครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
<laughs>